พวกเราอีกเช่นเคยครับกับช่องแม่พรฟังนวลกันนะครับ วันนี้เราก็มามาชมอ่า สายพร้อมทรัพย์นะครับ ซึ่งเอามาร่วมกิจกรรม ช้างส่งงานที่วังทะลุนะครับผมนี่นะครับน้องเขานะครับ ไอ้หนุ่มทรงผมนามานะครับ นี่นะครับผม เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ
อันดับต่อไปก็พ่อปานก็จะเก็บมูลเขาทิ้ง
พ่อควานเขาก็จะเก็บขี้ช้างแล้วนะครับนี่ครับ
ไปนะเขาจะทำความสะอาดเรื่อยๆ
เขาก็จะทำความสะอาดนะครับเก็บควานเก็บขี้ช้างนะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็จะได้มาต่ออีกนะครับผม
มามามาถอยหลังมามาเร็ว
นี่ครับ น้องเขาไม่อายกล้องเลยครับผม นี่ครับน้องเขาอยากเล่นแต่กับกล้องเลยนะครับนี่ น้องพร้อมทรัพย์นะครับ นี่ครับผม นี่เราก็ไปหาแม่ควานพ่อควานกันนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับผม
อยากไปไหนเออพอไปอยู่พัทยามาแล้วก็ไม่อยากกลับ
ที่นี่มันก็ดีอยู่บ้านเราซื้ออย่างนี้
นี่นะครับผม
แต่พอต้องอุ่นหนึ่งตอนปล่อย
อ่าให้แม่ควานแนะนำช่องหน่อยนะครับผม
สวัสดีค่ะ ฝากช่องแม่พรพังนวลจันทร์ด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช้างตกงานมาจากอยุธยาค่ะ ช้างแก่ก็กินชอบกินอาหารพวกหวานๆวันนี้ก็เอามาร่วมกันอยู่ที่วังทะลุนะคะ ร่วมกันช้าง สามสิบกว่าเชือกค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
นี่นะครับผมเราพามาชมช้างตกงานนะครับ นี่ครับผม เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่ครับผมเป็นอ่านานะลุงลุงควานช้างนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ อันนี้หน้าแผนนะครับอันหน้าแผนคุณรอครับ
น้องกระถินโชว์ให้ดูหน่อย
เอาน้องกระเทนโชว์หน่อยเลย โชว์พี่ๆแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยเลย ครับผมเออ อย่าลืมส่งคะแนนให้ครับอ่าน้องกระทินด้วยนะครับอ่ายกขาสูงเลย เออ ครับผม
กดกระดิ่งกด
กด subscribe ด้วยนะครับผมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
แชร์กดไลค์ด้วยนะครับ เอาตำลึงครับ ผ่านน้องฟอยด้วยครับน้องฟอยคนสวยของเราครับ
เราก็พาไปดูอ่า น้อง น้องขวัญน้องฟ้าใสนะครับผม อ่าเป็นไงบ้างครับ คุณ ลุงคุณน้านะครับ
สบายดีสบายดี
นี่ครับผม วันนี้ช่องแม่พรพังนวลจันทร์มาถ่ายนะครับ ผม
เออช่องไม่ปลอดภัยเงิน
นี่ครับ น้องฟ้าใสนะครับ ผม กินข้าวกันหรือยังครับ โอ้ทำผักเม็ดได้สวยมากเลยครับ ผม ครับผม คุณแม่นวลจันทร์ก็อยู่ในป่าลึกนู่นนะครับ ผมเข้าไปยากนะครับ ผม
น้ำมันละลุไปนะนี่
ไปได้ไปได้ไปได้แต่
โนะ
น้ำมันลึกนะครับ ผม
ไปไม่ได้น้ำมันละลุ
อ่ายังไงคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผม ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ